สวัสดีครับผมอัปเดตพิณสิทธิ์ใหม่นะครับไว้มาแนะนำครับนี่ตามลูกค้าสั่งนะครับหยดน้ำแหลมไม้ขี้เหล็กสามคอนแทคนะครับโป่งไฟฟ้า ครับหัวพญานาคนะครับ เป็นทรงหยดน้ำแหลมนะครับ นี่สามคอนแทค สวย สีไม้ขี้เหล็กนะครับ เลย ครับผม มาทัดเดียวนะครับลายสวยมาก นะครับ นี่ พญานาคนะครับ นี่ นะครับใครชอบไปขี้เหล็กครับ เด็ดพี่สวยให้ดูครับผมเดี๋ยวจะส่งลูกค้านะครับสามแท็กไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ นะครับ